อยู่ผมทีมครับ แล้วก็อยู่ผมทีมเด็กเอ๋อแล้วก็
ใคร
ไม่รู้ดิ แล้วก็นินจาเด็กกระลัว แล้วก็นินจาเด็กกระลัวนี่แหละ แล้วก็ ไม่รู้พูดติดติดขัดขัดอะไร อยู่อยู่ในรายการเด็กเอ๋อและกระลัว เพราะว่าก็คือผมเด็กเอ๋อใช่ไหมส่วนนินจาก็เป็นเด็กกระลัว ก็ อยู่ในรายการเด็กเอ๋อกระลัว อันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft กับอ่าแมป Murder Mystery ก็ น่าจะมันน่าดูเนาะโอเค เราไปกันเถอะ Let's go อันแรกเหมือนเดิม ไหนอ่ะ เขาไม่เห็นนินจา อ๋อนู่นนู่นนู่นโอ้ขึ้นไปได้ไงนั่นน่ะ อ๋อ นี่ อ้าว มันเริ่มแล้วอ่ะ มีแค่สิบเอ็ดคนเองอ่ะ
อะไร
มีคนแค่สิบเอ็ดคนเองเริ่มแล้ว โอเค
เอามาบอก
ไม่ได้เป็นอีกแล้วอ่ะอะไรวะ ตั้งแต่ผมเล่นมาผมแทบไม่ได้เป็นเลยอ่ะ ที่ไหนอ่ะ เดี๋ยว เอานินจามา ไปด้วย
โอ้แล้วคนไหนวะเนี่ยทีมเยอะมาก เออเฮ้ยนะ
เรียบร้อย ตายตั้งแต่ต้นเกม เปิดเผยความจริงแล้วกัน ไม่ต้องเปิดเผยแล้วแหละ ตายแล้ว <laughs> ตำรวจ รอผมด้วย ตำรวจ ผมเจอฆาตกรแล้ว รอผมด้วยตำรวจ คุณตำรวจ
ระวังระวังข้างหลัง
นี่ คุณตำรวจ โอ้ยเหล็ก
แล้ว
เอาแล้วตอนนี้คือดิทีฟ นะมัน ยิงยังไงอะ มันกดกดปุ่มเลยนะ ในการเพื่อยิงอะ เออ มันเหล็กอะ
อะไรก็ต้องจำ แล้วก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันตอนแรก แล้วก็เป็น
อ่าโดนปล้นทอง เออ
เสียงอะไร
อ่านินจาไม่ได้เป็นนินจาอยู่ เพราะตอนมีคนตายนินจาอยู่กับเขา เอ๊ะเจอฆาตกรแล้วสตีฟใช่ใช่หรือเปล่าไม่รู้
ผู้หญิงผู้หญิง
เหรอเหรอเพื่อนมีธนูเจอดีทีบ เมื่อกี้เขามองผิดว่าเป็นสตีฟเนี่ยยูทูบเบอร์ เอ้ยเราด้วย เย้ ไปยิงได้อ่ะ
แยกแยก
โอ้โหเก่ง เพกินเพกิน
แล้วอุ้ย ยังทำไมเป็นสีเนี้ย
โมเดลมิสเตอรี่ จ้า อยู่นี่
ไหน
เอ๊ะ
อ๋อ
อ๋อแมปนี้ อ้าวด้านบนมันเป็นแบบนี้เหรอเพิ่งรู้
ไม่รู้
ฮะเตียง วัด
ไปไป
ข้างหน้าใช้ debug debug stick ไม่ได้เป็นอีกแล้ว แทนที่จะได้เป็น ทองไม่เก็บแล้วเครียดเก็บ
แป๊บนึงมันจะมีเสียงช็อป
มีเพื่อนตามเขาเต็มเลย นินจาบอกมาซะว่าเขาว่าเป็นหรือเปล่า อุ้ย เออ มัน อุ้ยสตีฟมาจากไหน โอ้ยอยู่ๆก็ตายยิงไม่ทัน ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไหนอะ
มัน
เนี่ยประตูมันบั๊กอะ นี่จ้าเห็นประตูมันบั๊กไหม
เห็น
คือมันบั๊กแบบครึ่งหนึ่งมันในนี่ พอดี เพื่อน
ไป
พอดี นิน เราด้วย
ไม่ไว้ใจ
เราด้วย ไม่ได้ปีน
เราก็ไม่ได้ปิด
เราด้วย
นั่นไงว่าแล้วว่าแล้ว
ว่าแล้วเหรอ
เฮ้ยโอ้ระวัง ระวังหลังเองระวังนั่น
เรียบร้อย
เงี้ยว
นี่ ตายเออดีที่ตายแล้ว ด่าต่อหน้าเลยด้วยกัน <laughs> <laughs> ตายหมด ตาย เหลือ innocent แค่สอง เห็นแล้วหนึ่ง
ระวังนะ ตรงนี้อีกคนหนึ่ง
จะไม่เห็นเหรอ อืม ตายอีกหนึ่งเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวอยู่ไหน นินจาช่วยบอกหน่อยได้เปล่า
อยู่แถวๆนั้นแหละ
แถวแถว เห็นโคตรชัดอะ
ไม่ระวัง
<laughs>
เชียว
ต้องชนะ ตานี้ต้องชนะ
ขึ้นไปเลย ระวังนะมันดักอยู่ขึ้นไปเลย เงา
นี่วันนี้โอ้โหโคตรไว <laughs> โคตรโกง
หาได้แบบเอานะ
ไว้ใจได้หรือเปล่าเพื่อน คือตอนตาที่แล้วอ่ะ คือเขาเจอเต่าเว้ย แล้วทีนี้เขาเจอเต่า เต่ามันก็แบบเหมือนแบบเหมือนกำลังแบบตีสนิทอ่ะ แล้วอยู่ๆเขาก็ควักดาบมาแล้วก็ฟึบ เฮ้ยดิทีฟ
อะไร
เจอดิทีฟไหนอะนินจาอยู่ไหนอ่ะ เออ เขาไม่เห็นนินจาเลยนะ เออ
เจ็ดสาม
เฮ้ย นิน มา อุ้ยกำลังจะเดินเข้าไปหยิบธนูเอ้ย นินจา ว่าอยู่ทำไมมันเงียบๆ ล้างแค้นพอใจยัง เพื่อน
ไปดูกันว่านี่เสีย
เพื่อนมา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 เก็บธนู เออคือไอคนสุดท้ายที่มันเหลืออยู่ตาที่แล้วอ่ะ คือเขาอ่ะนินจาบอกใช่ไหมว่าอยู่แถวๆนั้นแหละ แล้วเขาก็หันไปเจอมันยืนมองเขาอยู่ เนี่ยเขาอยู่ข้างหลังนินจา เหือไม่เพื่อนบัฟเฟิล เฝ้าธนูอย่างนี้เลยเหรอ อืมเพื่อนอยู่กันสองคนไม่ไปเก็บธนูเหรอเพื่อน ธนู drop อยู่นะ เฮ้ยเฮ้ย ไปสองคน ถ้านินจาเจอคือได้เบิ้ลเลยนะ เขาใบ้ให้อย่างเดียวก็คือมันอยู่ด้วยกัน นี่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  ไม่เพื่อนเออ มาเร็ว ไหนอยู่ไหน
พูดอย่างนี้ ใช่
จะฆ่า
ใช่
จะฆ่า ฆ่าหมด ฆ่า murder สวัสดีครับ ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน
โอ้ใช่แบบนี้มันผลักมาตกแบบได้ไหมนะ แต่ก็
เอ้า
คืออะไร
มีคนตาย เอ้า innocent ทำไมมันเหลือน้อยจังวะ
Innocent เหลือสองปืนเหลือหนึ่ง
สามสาม
เหรอ งั้นปืนก็ตายไปแล้วดิ
แอบอยู่
ไอสูตรคือสูตรไม่ใช่ โอเค
ทำไมมันมีคนตายอ่ะ
สุดท้ายแล้ว เหลือคนสุดท้ายแล้ว เราจะสอง สองคนก็คือเรากับเองอ่ะอีกคนนึงนั่นแหละ
นิจายังยังไม่ตายใช่ไหม
ยัง
เขาแอบอยู่ โคตรเสียว เสียว murder มานั่นแหละ แอบอยู่ไหนอะ อยู่ด้วย อ้าช่วยด้วยเจอ murder ช่วยด้วย
ใช่เหรอ ล่อ
เออ
ล่อมาแถวๆไม่รู้อ่ะช่างแล้วก็
โอ้โห เป็นไง เป็นไงล่ะ เดินมาอยู่ๆก็ ก็เจอก็เจอใครก็ไม่รู้แล้วก็โดดแล้วก็ตาย
เอ้ยไม่รอดเลย บอกเลย ถ้าเราเลือกเป็นปืนนะ
นี่จ้าใบหน่อยอยู่ไหน
ไม่รู้เขาหาไม่เจอเดี๋ยวดูดูดูให้
ไม่นี่จ้าก็กดเข็มทิศดิ
โอ้ยดูอยู่มันแอบ
กดเข็มทิศดิอยู่ไหน
มันแอบอยู่ เออไม่รู้เดี๋ยวหายก่อน
ไม่ใช่เหรอ ไม่นี่จ้ากดเข็มทิศดิ
ชั้นสอง ชั้นสองชั้นสอง
กด ชั้นสองอ่ะอยู่ใกล้กับเขาไหม
ไหนวะ
ใกล้ไหม
ไหน ไม่เลย
เออเขาต้องเดินไปทางไหน
อ่ะเข้าเข้าเข้าห้องเออใหญ่ๆนี่มา
นี่เหรอ
เออตามมา ลงลงบันไดมา
แล้วไงต่อ
เดี๋ยวดูทางก่อน อืม อ๋อใช่เดินตรงมาเออ
ทางนี้ป่ะ
ข้าง ด้านหน้าบันไดเออ ตรงเลย
แล้วก็
ซ้าย
นี่
หลังหลังห้องสมุดเหนื่อยไหมซ้าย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 
เรียบร้อย ดิ้ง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  ดีนะนินจาช่วยถ้านินจาไม่ช่วยเขาก็แพ้ โอเคนะคลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายวันนี้ครับ